ว้าย ก็เลยถ่ายอุ้ยตัวอะไร เบาๆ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  จระเข้
ทันพอดีวะ
<laughs> ได้บ่15บ่
บอ
เท่าไร
น้ำมันมีดูตัวใหญ่ครับแท้ ตัวใหญ่มากสาว ว่ายี่บีแตกใส่
เอียงอย่างอะไรขันเงียบๆถ่ายกันนี่กันในถ่ายเห็นเราต้องอีกาอีก
สี่นาที4 วิ
ได้สีวีนึง ว้าลืมสต็อป
ได้ข้างหน้าข้างหน้า
ไว้ไหน นี่ดิหลายอยู่ โชเฟอร์เขาขับรถเลี้ยวแท้
ไหนมา
มาแต่ขับรถเล่นน้อง มึงนี่ก็ทำเป็นตาดีเห็น พี่น้องจ้าบรรยากาศยามแลงด้วยจ้าพี่น้องนี่ก็
มาถ่ายคลิปนะ
พาไปถ่ายบรรยากาศ
ถ่ายคลิป เขาคลิปหัวพูด
เบิ่งยามแลงๆผู้เฒ่าก็ไล่งัวไล่ควายเข้าคอกจ้านี่ก็ อาม เอาบ๊ายบายดูสวัสดีดู
โบใคร
สวัสดีก่อน
สาม
สวัสดีแล้ว
หมดนั่น
นี่แม่ให้อีแม่เหมียวดูนี่แม่
พี่แบบเมียว
เร็วๆ
เขาพูดว่าอะไรเธอ ไม่ให้เล่น
นี่แหละจ้าพี่น้องหลานมันอยากอายกล้อง เอาตรงนู้นเขาเล่นอะไรกัน
เขาเล่นอับอีแต่เขาไม่ให้หนูเล่นด้วย
ฮะ เล่นอะไรนะ
เล่นอับอี
อาปี้อะไร เล่นแบบไหนอาปี้
เหยียบเส้นแล้วก็เหยียบ เหยียบเส้นแล้วก็อีอ่ะ
อ๋อ เล่นอี
เขาไม่ให้หนูเล่นด้วย โอ๊ยเจ็บอะไรนะ เธอขึ้นมาเบลมาขึ้นเบล
<laughs> เอา กี่ลงไปไหน ขึ้นซ่อนเขาน่ะเนี่ย เอาขึ้นซ่อน
เธอดู
เอายี่ไปทางไหนอีก เพื่อนอยากอายกล้องพี่น้องเอ้ย นี่ละจ้าถนนเส้นนี้ก็เป็นโครงการก่อสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลเนาะพี่น้องนี่บรรยากาศยามแลงๆจ้ะ
รถนะ
อันนี้ก็อยู่แคมป์วัดคือเก่าพี่น้องจ้านี่ก็ มีถาดมีหยังเนาะพี่น้องนี่บรรยากาศยามแลงๆทัดดาวก็ได้พาไปเลาะหนองละหานมาเนาะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้
ฮะ ตอนนั้นเจทัศน์ไปหนองละหารเหรอ ไปกับพี่หนิงอะ
เอาขยะไปทิ้งแล้วก็ เอาขยะไปทิ้งแล้วก็ไปหนองละหาน แล้วก็ไปหนองละหานแล้วกัน
มาเบล
มีงัวมีควายผู้เฒ่าผู้แก่ไปเลี้ยง
มีงูด้วย มีงูด้วย
แล้วกัน
หนูอยากเล่น
ฮะเล่นอะไรก็ไปเล่นสิ
ไม่นะเขาไม่ให้หนูเล่น
ก็เล่นได้ เล่นได้
ไม่เขาไม่ให้หนูเล่น
มื้อนี้สมาชิกเดอะแก๊งคือหลายแท้ ฮะ
เล่นอัพอี
เอาทำไม
โอ้ย
พวกนี้ไม่เล่นด้วยกัน
โอ้มันบะ
ว่าให้เขามา
มันบะไม่นอกมันเลยมาเป็นดอก
ฮะ
มาแล้ว
มันสิเป็นอ่ะ
หันมาหาผมเนี่ย
เดี๋ยว 11 12 13 14 15 16 17
กะเล่นอี้ตัว
มันว่า 1 ถึง
เอา เอา11
ไอ้อามกลับแล้วแต่ ฮะ ไม่ไอ้อามกลับแล้วแต่ เอา มันถือบ่มา
มันตายเหรอ
พี่น้องจ้านี่แหละยามแรงๆบรรยากาศบ้านเฮาก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องจ้า
เอาอีหยัง
ส่วนสุดท้ายของคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมซอยกดติดตามกด Subscribe
เจ็ด
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จากกันไปกับฝากไว้เพียงที่นี่พี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง